AEMSAROUND in Japan อี พี สอง มาแล้วค่ะ และ อี พี นี้นะคะด้าจะพาไปเที่ยวที่โตเกียวนะคะ เรากลับมาที่โตเกียวแล้วนะคะ มาดูกันว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลย
ค่ะตอนนี้ถึงโตเกียวแล้วนะ ถึงนาริตะแล้วสิ
นาริตะแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าเมืองกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเข้าเมืองกันก่อนนะคะ
Cash นะคะ Cash ใบหมื่นไปเลยค่ะ รวยค่ะ ช่วงวันแรก วันแรกก็จะรวยพิเศษนะคะ
Thank you. Please make sure that you don't.
ได้มาแล้ว เข้าของเราห้าโมงสิบเจ็ดนาที ตอนนี้เราก็ถึงสถานี Mejiro แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรม นี่คือกระเป๋าสัมภาระ หนึ่ง สองและสาม ของดาด้าคือสองใบนี้ โอ้โห อลังการ นี่นะคะถึงแล้ว ก็เดินมาจากสถานีแค่สองนาที ติดกับร้านตอนนี้
สำหรับ Richmond Hotel นะคะ ก็อยู่ห่างจากสถานี Mejiro แค่ สองร้อย เมตรนะคะทุกคน ซึ่งช่วงที่ด้าพักเนี่ยเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งราคาที่อื่นสูงมากอุเอโนะก็คือแบบ ห้าหกพัน นะทุกคน อันนี้ด้าได้มาในราคา สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ ก็ถือว่าราคาดีมากค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วงสองทุ่มนะคะ ของรถไฟมาแล้ว
まもなくいちばん線に新宿、渋谷方面。
และตอนนี้เราจะไปอ่ะข้ามก่อน เราจะไปกินซูชินะคะ ที่ Himawari sushi เป็นซูชิเจ้าดังก็ดูตาม Google Map ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชินจูกุกัน เอาฟิตน้องนายคือเปลี่ยนชุดแล้ว
Outfit ก็คือเป็นเสื้อดำนี่มาในโทนสีดำ
อ๋อ อันนี้คือแบบ standing sushi bar ที่แบบเขารีวิวกัน
อ๋อร้านยืนกินใช่ไหมแล้ว
ใช่ใช่
เก้าคำ
อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดัง ใกล้แล้วทุกคน Google Map คือทุกอย่าง เฮ้ย มีร้านกะเพราด้วย นี่ ร้านนี้ใช่ กลิ่นก็คือแบบตอนนี้คือแบบกลิ่นซูชิคือขึ้นจมูก พอพอ
และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรามาญี่ปุ่นหลังจากที่มีโควิด สิบเก้า นะคะ และก็เหมือนเดิมค่ะ และก็ยังคิดว่าญี่ปุ่นก็ยังน่าเที่ยวเหมือนเดิมอาหารอร่อยแล้วค่าเงินเขาถูกลงทำให้ราคาน่ารักมากๆ
คำนี้ที่รอคอย ตั้งแต่อยู่ไทยแลนด์
คำนี้ด้าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะทุกคนแต่ว่ารสชาติมันแบบหลุยมากๆเลยอะส่วนราคาเริ่มต้นนะคะก็คือจานละ สามสิบห้า บาททุกคนคือถูกมาก แล้วก็ราคาแพงสุด ห้าร้อย เยนนี่คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เพราะว่าได้แลกมา หนึ่งร้อย เยน ยี่สิบสาม บาทกว่าๆนะคะ
โอเคค่ะ เป็นอันน่าจะ finish ที่น้องปลาไหล
น้องมาไหนนะ
นะคะ วันนี้เรากินหมด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองจานก็ยี่สิบสี่คำ โอเคสำหรับร้านที่มารีก็คือเลิศเหมือนที่เขาบอกจริง มาแล้วนะคะ ก็ที่กินไปประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ เยน เมื่อกี้จบร้านซูชิไป
ใช่เป็นร้านแบบมื้อแรกที่ญี่ปุ่นเลย
Himawari sushi คือ the best จริงๆ มาเดินย่อยที่ร้านร้านหนึ่ง ได้มาร์กหน้าไปหนึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนดาร่าหรือจะภาคโซนนี้ ตอนนี้คือมันแบบใช้ของจีนก็ได้ห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนตอนนี้เรามากินเอ่อ Wendy First Kitchen เราจะเรากินโคคาโคล่าโฟร์กัน เพราะว่าเราเห็นป้ายข้างนอกเราแบบน่ากินมาก โอเค อาริกาโต นี่คือรูปแบบนะแก้วก่อน
อ๋อนี่คือ
แก้วก่อน อันนี้คือรูปที่ทำให้เราแบบโดนตกว่า เหมือนไหมโคคาโคล่าโฟร์ใส่ เป็นไง
มันคือโค้ก <laughs> แต่ว่า
โค้กแล้วก็ใส่
แต่มันแบบละมุนปลายๆไหมมันเหมือนแบบได้กลิ่น
อ่ามันจะมีแบบ
ไอติม
ไอติม
บางเบา
แกะช้อนก่อน ช้อนมันคือน้อยฮะ
ใช่นะ
สามร้อยห้าสิบเยน
สามร้อยสิบเยน
แปดสิบห้าบาทประมาณ
ใช่
จากนั้นเราก็มาถ่ายติ๊กเกอร์ค่ะทุกคน ซึ่งมันออกมาได้แบบสองแผ่นแค่นี้แล้วไปใสๆ คือไม่รู้ไปทำยังไงนะคะ บรรยากาศช่วงกลางคืนของชินจูกุนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะว้าไปที่ฮาราจูกุนะคะทุกคน ซึ่งที่นี่ก็คือขึ้นชื่อเรื่องเครปมากๆเลยนะคะ แล้วก็ร้านมันจะติดกันแบบเยอะมากๆให้เลือกอ่ะ ก็ยังไม่ได้กินเครปเหมือนกันนะ ทั้งทริปเนี่ยคือยังไม่ได้กินเพราะว่าอยากจะมากินแต่คือยังไม่หิวกะจะมากินอีกรอบนึงแต่เขาก็ปิดก่อนเพราะว่าแบบที่เนี่ยเขาปิดไวค่ะค่อนข้างไวเนาะแล้วก็เราก็มาเจอน้องลิซ่าด้วยทุกคน จากนั้นดาด้าก็ว้ามาที่ชิบูย่านะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้าแยกชิบูย่าค่ะ มาโดนสาขาชินจูกุไปสาขาไหนก็คิวเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้อยู่ที่ อิชิรันราเมงแล้วนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะที่กินอยู่ที่
ใช่ที่ญี่ปุ่นของแท้ต้นตำรับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกัน
เออ ข้อของไทยข้อของไทยคือ จะลองของญี่ปุ่น เพราะว่าของญี่ปุ่นมาทุกรอบก็กินทุกรอบเพราะมันอร่อยมากนะเมื่อวันเดี๋ยวลอง
ต้องลองกันนะ
ทุกคนคืออิชิรันราเมงที่มารอบนี้เรารู้สึกว่าราคามันถูกลงเยอะเลยนะคะ เพราะว่าค่าเงินเยนมันร่วงไปแบบคือถือว่าต่ำเนาะ ซึ่งรอบนี้รู้สึกว่าสั่งเป็นเซตรู้สึกเออคุ้มมากค่ะ ส่วนตัวก็ทานที่ร้านแล้วก็ซื้อแบบเป็นกล่องเคยซื้อเป็นกล่องกลับไปที่บ้านนะคะ คือไอ้ที่เป็นกล่องไปต้มมันก็ไม่เหมือนกับกินที่ร้านทุกคนแนะนำแบบไม่ต้องซื้อเป็นกล่องกลับบ้าน ฮัลโหล สวัสดีนะคะ วันนี้ day day ไหนแล้ววะ day four
เดโพ
day four นี่จะไปดิสนีย์แลนด์นะคะดู
ใช่ดู outfit ของเราอันนี้ชมพูอ่ะ
มาในธีม ชมพูแล้วก็ชมพูยีนนะคะธีมเรา นี่ชมพูยีน ชมพูเด่นมากค่ะดูตาแต่งหน้ามา ตอนนี้สิบโมงจะครึ่งแล้วเพิ่งจะออก เพราะว่าเมื่อวานแบบโหนอนดึกมาก
<laughs> จบ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ดิสนีย์แลนด์นะคะเย้วันนี้เราจะไปเล่นที่ดิสนีย์ซีค่ะ
เจอกันนะคะ
และตอนนี้ก็มาถึงสถานีไมฮามาแล้วนะคะ ซึ่งข้างหน้าก็เป็นดิสนีย์รีสอร์ทเป็นสถานีดิสนีย์นะคะ แดดแรงมาก รถไฟกัน
ส่วนค่าเข้าดิสนีย์ซีนะคะ รวมเครื่องเล่นนะคะ ราคาบัตรที่ได้มาคือราคา สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
ว้าวทุกคน โอ้โหแดดมาก ตอนนี้ถึงแล้วนะคะดิสนีย์ซีเย้นั่นคือลูกโลกตัวนั้นที่เราจะไปถ่าย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนเนาะ
และตอนนี้เราก็มาถึงโซนที่เป็นเอ่อไททานิกนะคะ ก็เลยเดินเล่นรอบๆก่อนนะคะเพื่อน้องเขาแต่งตัวน่ารักมากเลยทุกคน ก็คือที่ดิสนีย์ซีนะคะ คือคนก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้ค่อยแน่นมากนะคะ แต่ก็มีแบบรอคิวเครื่องเล่นประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ก็แล้วแต่เครื่องเล่นนะคะ แต่ว่าไอ้ที่แบบรอนานสุดนี้อาจจะแบบประมาณสัก สองชั่วโมงก็มีนะคะทุกคน
ก็คือแบบหอมย่นแต่เข้ามานะคะเนี่ยป๊อปคอร์นเนี่ย กล่องเล็กสี่ร้อยเยนนะคะลองชิมป๊อปคอร์นกัน นี่ของป๊อปคอร์นนะคะรสชาติก็คือเฉยๆมากเลย มันจืดมากทุกคน มันจืดอ่ะ เหมือนมันจะอร่อยแต่มันก็เฉยๆอ่ะ นี่นะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เยน นี่นะคะ อันนี้โคคาล่าเนี่ยน้ำองุ่น แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตกับส้มนะคะ เป็นทิปโป้ ราคาห้าร้อยเยน ยี่ห้าสี่อุ้ยร้อยยี่ห้าบาท อืม อืม อืมช็อกโกแลต
และเครื่องเล่นแรกในวันนี้นะคะ คือเครื่องเล่น Founder Flying Fish Coaster นะคะ ซึ่งที่นี่เรารอคิวประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ว้าว โอ้ยยังอยู่ สนุกสนุกสนุก รอสามสิบนาทีค่ะ โอเค
และตรงนี้ก็จะเป็นโซน Mermaid Lagoon นะคะ ซึ่งเราแบบแค่เดินแบบผ่านๆนะคะ เข้าไปด้านในไม่ได้แวะเล่นเครื่องเล่นนะคะ
เราจะไปเล่นเมตัวผมพิเศษอะไรกันนะคะน่ะ
足をカーペットの外に出したりしないようにお願いします。
ตอนนี้เรากำลังจะรอเล่นผมพิเศษนะคะ คิวยี่ห้าที แล้วก็จะไปเล่นน้องน้องหมุนอ่ะ หมุนในน้ำ
อีกหนึ่งช่องทางที่เราไม่ต้องเสียเวลายืนต่อคิวนะคะ นั่นก็คือเราก็ซื้อตัว Disney Premier Access นะคะ ซึ่งมันก็จะมีบางเครื่องเล่นที่สามารถเปิดได้ซื้อเนาะ ก็ดาด้าได้ซื้อเป็นตัว Tower of Terror นะคะ ก็จะรอบ ห้าโมงสี่สิบห้าถึงหกโมงสี่สิบห้าคือเดี๋ยวไปเล่นได้เลยนะคะ
มาเล่นม้าหมุนกัน
เล่นน้ำเหมือนกันนะ
ชิง มากับน้องมา และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะรอเล่น
เรียกเครื่องอะไร แต่ว่าเราเรียกว่า
เริ่มหมุนเริ่มหมุนเริ่มหมุน
เริ่มหมุน
ใกล้แล้ว อันนี้ก็คือยี่สิบประมาณยี่สิบนาทีรอคิว ไม่นานนะคะ
อันนี้จะแบบ
ได้หัวเพิ่มเลย
แล้วก็เรามีเครื่องหัวใหม่แล้วตอนนี้เครื่องหัวใหม่นะ
ใช่ เปลี่ยนชุดพร้อม เอ
お願いします。何名様。はい、ありがとうございます。お荷物は最
พร้อมแล้ว เย้ โอเคเดโก้
เดี๋ยวให้ดูให้ดูบรรยากาศคนเล่นตอนนี้ทุกคนดูแบบว่ายิ้มแย้ม
น้องก็จะหมุนไป
บรรยากาศช่วงค่ำของปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็อากาศกำลังดีนะคะทุกคนก็คือไม่หนาวมาก แต่ว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่ก็จะมีลมบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใส่แบบสเวตเตอร์สักหนึ่งตัวก็โอเคค่ะ ถือว่าเดินได้แบบชิลๆทั้งคืนเลย และตอนนี้ก็ถึงรอบเวลาเล่นเครื่องเล่น Tower of Terror แล้วนะคะ ที่เราได้จองคิวไว้เนาะก็ราคานะคะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เยนต่อคนนะคะ ซึ่งมาถึงก็ไม่ต้องรอคิวเลยเดินเข้ามาได้เลยค่ะ
เข้ามานะคะ ไม่มีคิวเลยอะ อย่างเงี้ย
ทุกคนคือเมื่อกี้นะคะ Tower of Terror คือสนุกมากค่ะทุกคน แล้วก็เนี่ยออกมาคือยังมีแบบคิวยืนรอยาวมากนะคะ ถ้าเกิดเราต้องรอคิวนี่คือน่าจะสักสองชั่วโมงเลยนะคะ และเราก็จะมานั่งรอที่ Toy Story นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็กดไว้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องเล่นที่ต้องมาตำนะคะ
กดซื้ออันนี้ไปก่อน ร้อยยี่สิบห้าบาท หลังจากที่ทำคอนเทนต์เราต้องนาน ตอนนี้ก็ได้เล่นแล้ว
เข้ามาแล้วนะคะ
Toy Story มานี่อ่ะก็เป็น Express เหมือนเดิม จ่ายไปคนละ สองพัน เยน
ใช่ แต่ว่าแบบรู้สึกว่า
คนละห้าร้อย
ดีกว่า
อย่าคูณอย่าคูณเงินไทยนี่ค่ะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ดีกว่ารอ
ไม่ถึงห้านาทีสักโอเคค่ะเราเล่นกัน ซ้อมเล่นแล้วนี่มีเล่นแล้ว
เมื่อกี้ก็คือซ้อม
อีกโซนที่ไม่ควรพลาดนะคะก็คือ Toy Story นะคะ ที่ใครมาก็ต้องมาต่อคิวเล่นเครื่องเล่นนี้นะคะ ซึ่งดาด้าก็อันนี้ก็ใช้ซื้อเป็นตัว Disney Premier Access เหมือนเดิมนะคะ ก็เราก็ขี้เกียจรอคิวเนาะ
พร้อม สนุกมากเลยเจนเจนเก้าหมื่นสอง โอเค
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชว์ของ Disney Sea นะคะ ซึ่งรอบนี้ได้ก็ยังเก็บเครื่องเล่นไม่ครบเหมือนเดิมว่าจะมาซ้ำอีกรอบค่ะ
เสร็จแล้ววันนี้ สองทุ่มครึ่งเบาๆ วันนี้เราเล่นหกเครื่อง โอเคค่ะ ไปหาอะไรกินที่ชิบุดีกว่า วันนี้เราจะมากินซูชิร้านนี้ค่ะ เดินมาจากสถานี ชินโอคุโบะ แปดร้อยเมตร ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซูชิซันไมย่านเอ่อชินจูกุนะคะ แต่ว่าเป็นที่อะไรนะ สาขาไหนไม่รู้ ชินอะไรสักอย่างเออ ลุย เซตสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยนค่ะ ร้านที่สองของวันนี้ เกี๊ยวซ่า อารมณ์แบบ เฉยๆ นี่ สิ่งที่ฉันต้องเจอ ฉันต้องจะมากินแบบ เออ อะไรแบบง่ายๆ เร็วๆ หกทุ่มครึ่งของเกี๊ยว จะได้กินตอนไหน แต่คนดังมากินเยอะนะ หลายเซนเยอะ หลายเซนเยอะนะ หลายเซนเยอะ เกี๊ยวกุ้งชิมกันดีกว่าค่ะอุ้ยน้ำมันฉ่ำๆมาก
ให้เห็นว่าทำตั้ง
อุ้ยควันออกควันออกควันออกเกี๊ยวแตก เกี๊ยว
ก็เหมือนคุมาโซ
โอ้ยเค็มแน่นอนคำนี้
あ、中弁、あー、じゃあそれ、それ、小便、小便ちっちゃい
อืม อร่อย
うん。
แต่ว่าชิ้นใหญ่มาก
อืม
และเราก็มาช้อปปิ้งกันที่ดองกี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าได้จำไม่ผิดมันน่าจะเป็นดองกี้สาขาชินจูกุนะคะ ซึ่งสาขานี้ด้าก็เคยมาครั้งแรกเนาะ โอ้โห ของเยอะมากทุกคน ปกติอะเคยอยู่แค่ย่านอุเอโนะไง
อ๋อนี่มาซื้อคอนแทคนะคะ ใส่สบายมากเลยวันนี้ใส่ไปเนี่ย เออวันนี้ใส่ตัวนี้แหละ เนี่ย สีช็อกโกทาร์ตเนี่ย อันนี้ อันแรกเลย เนี่ย เออ ใส่ดีนะ ราคาว่าไม่แรง มันได้ห้าคู่ คู่ละร้อยค่ะ ไม่เท่าบ้านเรา ต้องจัดอีกสักหน่อยแหละ
นี่ขนมสองอันนี้คือได้เอาไปเป็นของฝากเยอะมากค่ะ
ตีสองคือทำอะไร ตีสองคือช้อปปิ้ง ตีสองคือช้อปปิ้งค่ะ สุดท้ายแล้วช้อปปิ้งเสร็จตีหนึ่งครึ่งไม่ไหว นั่งแท็กซี่สิจ๊ะ ของแต่ละคนก็คือ ตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่ม ลูกทิพย์ค่ะ จะคิดยังไงก่อน ตอนนี้ตีสองแล้วเบาๆจะเก็บยังไงต่อ
ทุกคนดาด้าอยากจะมารีวิวตัวขนมอันเนี้ยชีสเค้กตัวเนี้ยคืออร่อยมากซื้อมาจากดองกี้นะคะ ซึ่งราคามันก็กล่องละร้อยอ่ะแต่ว่าคือเราจะเอาไปเป็นของฝากไง แล้วได้เอามาประมาณสามสิบกว่ากล่องอะทุกคน แล้วแบบกระเป๋าไม่พอ คือก็ได้ทิ้งรองเท้าบูทกับโค้ทนะคะ ก็ทิ้งไว้นี่อย่างละสี่ตัว แล้วก็รองเท้าอีกสี่คู่นะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ดาก็รู้สึกมันอร่อยเหมือนกันนะคะ มันคล้ายๆตัวรอยส์โคอิบิโตะอะไรที่อย่างอะค่ะที่คุกกี้ของซัปโปโรอะแต่อันนี้คือราคามันถูกกว่าเนาะราคากล่องละประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะ รสชาติดีมากทุกคนคือ อันนี้ด้าก็ซื้อเป็นของฝากเหมือนกัน เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของแล้วก็พร้อมนอนก่อนนะคะ
แล้วเขาก็ประดับคริสต์มาสในวันที่เรากลับ เอฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ <laughs> จะกลับแล้วคืนนี้คือวันนี้เราบิน flight สามทุ่มนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปที่เอ่อ meji gingo gaien นะคะ จะไปดูตัวต้นที่เป็นแบบต้นแปะก๊วยสีเหลืองๆเต็มตามท้องถนนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานี Mejiro นะคะ และวันนี้ก็คือ มาในชุดนี้แล้วก็กระเป๋า เพื่อที่จะเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางก่อนนะคะ
ทุกคนและตอนนี้ได้นั่งรถไฟมาที่สถานีชิบูย่านะคะ เป็นสายกินซ่านะคะ ซึ่งเราจะไปลงที่สถานีไกเอ็นอิโช นามิกินะคะ ก็จะเป็นรถไฟขบวนสายอาซากุสะนะคะ เมื่อมาถึงสถานีไกเอ็นอิโชนามิกินะคะ เราจะใช้ทางออก สี่ เอ นะคะ
พอเดินจากสถานีทางออก สี่ เอ นะคะ ก็เลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็ตรงมานะคะ ให้สังเกตตึกนี้ก็ได้ ตึกสูงๆเนี่ย โอมินิไอ นะคะข้างหน้า ก็คือถึงแล้วนะจ๊ะ ข้างหน้าตรงนั้นแหละคนเยอะๆไหนน้องยังเหลืองรอไหม โอ้ยน้องเหลืองรอ โอเค รอดไป
และก็ถึงแล้วค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะคือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ น้องก็ยังเหลืองรออยู่นะคะ แต่ว่าชาวเน็ตนี่ก็คือเยอะนะคะ คือคนเยอะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องแบบระวังรถด้วยนะคะทุกคน
อันนี้คือคนไม่เท่าไหร่แต่ว่ารถเนี่ยสิ ดูสิทุกคนสวยมาก
บรรยากาศนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านกินซ่านะคะก็จริงๆกะว่าจะมาทานอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่ง
จบที่นี้นะ เขาดงอะไรทุกอย่าง
แต่ว่าคือเขาปิดรอบไปนะคะ รอบที่เราไปคือเขายังไม่เปิดบริการเนาะ ก็เลยมาทานเป็นเนี่ยค่ะข้าวด้งนะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็เจอร้านขนมก็เลยแวะทาน อืม อร่อยทั้งสองร้านค่ะ
กินซ่า อันนี้แบบสุด
อร่อยมากค่ะข้างใน ไส้เยอะมาก คือมันไม่มีแบบปกติมันจะมีถั่วแดงกับถั่วดำอันนี้ไม่มี
tokyo tower
และตอนนี้ด้าก็มาที่ tokyo tower นะคะ มาญี่ปุ่น แปด รอบนี่คือครั้งแรกที่ได้มาถ่ายกับ tokyo tower ทุกคน แล้วเราดูรีวิวเน็ตมาคือเราอยากจะมาถ่ายที่มุมลับตรงนี้ที่เขาถ่ายกันฮิตๆนะคะ แต่ประเด็นคือทุกคนแถวยาวมาก ยาวไม่เท่าไหร่ แต่ว่าการถ่ายรูปของแต่ละคนเนี่ย คือหนึ่งคนเนี่ยถ่ายประมาณเกือบสิบนาทีทุกคนคือมันรอไม่ได้เพราะด้าต้องไปขึ้นเครื่องตอนช่วงค่ำเนาะก็เลยโอเคตัดสินใจว่าไม่ถ่ายตรงมุมลับแล้วกันเดี๋ยวถ่ายแค่เป็นแบบพอเป็นพิธีได้วิวกับแบบ tokyo tower ก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าชาวเน็ตคือเยอะแล้วก็แบบแต่ละคนทำคอนเทนต์กันนานจริงๆนะคะคือส่วนมากจะเป็นคนต่างชาติเนาะ
นี่คือคิวหลัง เห็นไหม อันนี้คือประมาณ ยี่สิบ นาทีผ่านไปแล้วเพิ่งจะได้อยู่ตรงเนี้ย ก็คืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกหกคิวค่อยคิวเราโอเคจบค่ะ ผ่านไปแหละ อืม เห็นน้อง เห็นน้อง tokyo tower แล้ว
ถือว่ามาถึงแล้ว
เออ
สวยมากวิวตรงหน้า
ไฮและตอนนี้เราอยู่ที่ชิบูย่านะคะ เมื่อกี้ไปทำคอนเทนต์มาเหนื่อยมาก วันนี้กลับแล้ว ก็เดี๋ยวไปดองกี้ชิบูย่าก่อนเพราะว่าเมื่อวานไปช็อปดองกี้ของที่ชินจูกุมานะคะ โอเค วันนี้มาลุคดำมานะ เปลี่ยนชุดอีกแล้ววันนี้สามชุดแล้วนะคะ มาดองกี้สาขาใหญ่กันนะคะทุกคนชิบูย่า อันนี้ใหญ่จริง ใหญ่จริงอะไรจริงอันเนี้ย กลับแล้วนะคะพร้อมกับของช้อปปิ้ง นี่ก็ถุงหนึ่ง นี่ก็ถุงหนึ่งนี่ไม่ถุงละกระเป๋าละ ไฮกับเรานะคะ ขอบของพรุงพรังมาก
กำลังกลับแล้วนะ
น้ำหนักกระเป๋าสองคนก็คือหกสิบกับเจ็ดสิบโล แล้วก็ได้ขนมถุงมาติ้ง โอเค เจอกันบนเครื่อง หิวแล้วตอนนี้
ตอนนี้หิวแล้วขอกินอะไร
สุดๆ Today not delay <laughs> มันน่ารักพูดไทยได้ด้วย <laughs> ไหนเยอะแอบถ่าย
ก็เดี๋ยวดาด้าจะมารีวิวขนมด้านในสนามบินนะคะ ตอนนี้ก็คือดาด้าเข้ามาช้อปปิ้งตอนที่จะไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็คือก่อนจะถึงทางออกขึ้นเครื่องนะคะ ก็รอบนี้ด้ารู้สึกว่าขนมเขาแบบเยอะมากทุกคนมันแบบโอ้โห มันเยอะจริงๆ คือ ที่เคยไปที่มันผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ามันก็เยอะนะ แต่ว่าไม่ได้ขนาดนี้อะค่ะ ซึ่งก็จะมีแบบบาง บางกล่องที่ด้าชอบอย่างเช่นตัวที่เป็นตัวข้าวโพดนะคะ ดาด้าคือแบบไปที่ทุกครั้งก็คือจะซื้อกลับมาตลอดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้เป็นพวกแบบแครกเกอร์อย่างเงี้ยก็คือจะเยอะนะคะ แล้วก็ชาเขียวด้าไม่ซื้อนะด้าไม่ชอบชาเขียวเท่าไหร่ นี่ค่ะเป็นน้องข้าวโพดตัวนี้คือเป็นข้าวโพดอบกรอบที่แบบมันจะแบบนัวๆหน่อยนิดนึงทุกคนอร่อย แล้วก็อีกอันนึงที่ด้าซื้อกลับมาลองชิมก็คือไอ้น้องปูตัวเนี้ยทุกคน แต่ด้าว่ามันก็แบบเฉยๆอ่ะแล้วก็ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่ารสชาติไม่เท่าไหร่ ส่วนนี้ยอชิเค้กคือไม่ได้กินนะคะมันหมดอืมน่าเสียดายมาก AEMSAROUND in Japan อี พี สอง ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ซึ่ง อี พี แรกนะคะได้ไปเที่ยวที่ฟูจิโนมิยะมานะคะ ก็จะเป็นวิวสวยๆของฟูจินะคะ ใครที่อยากจะติดตามก็สามารถไปรับชมได้นะคะ และทริปหน้านะคะ AEMSAROUND จะไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ